สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสรุปสามตัวบนและสองตัวล่างแบบตรงๆนะครับก็ผมจะมาสรุปไว้ให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ อ่าซึ่งอันนี้นะครับก็ อ่าสำหรับ อ่าบางท่านที่ถามเข้ามานะครับว่ามีสูตรที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วไหมนะครับอ่าก็จะเป็นสองสูตรในนี้เลยนะครับที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็มีอ่าสูตรสองตัวบนนะครับที่มันเข้าก็จะเป็นสูตรนี้ครับที่สี่ชุดตรงนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ที่มันเข้านะครับก็เป็นสี่งวดครับนะครับงวดที่ผ่านมานะครับล่างห้าศูนย์นะครับก็มาตรงๆนะครับ อ่าก็เราจะตามสูตรอันนี้ต่ออีกก็ได้นะครับก็เป็นสูตรที่เข้านะครับ ทั้งบนและล่างในทั้งงวดที่ผ่านมาตรงๆนะครับแต่ว่าในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับผมก็จะมี ทีเด็ดนะครับ ทั้งสามตัวบนและสองตัวล่างนะครับพร้อมกับเลขวิ่งนะครับ อ่าก็จะมีให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับ เอาละครับเรามาดูชุดสรุปกันเลยนะครับ ชุดสรุปสามตัวบนในงวดนี้นะครับที่ผม จะคัดให้นะครับ จะทั้งหมดนะครับมี ยี่สิบเจ็ด ชุดนะครับซึ่งผมจะคัดออกมาให้นะครับเหลือ สิบเอ็ด คู่ชุดนะครับแบบตรงๆนี้นะครับ อ่าเรามาดูกันครับสูตรอ่าคู่ชุดแรกครับก็จะเป็น อ่า ซึ่งซึ่งผมจะ เขียนไว้ให้นะครับ ชุดสรุปสามตัวบนนะครับงวดนี้นะครับ ที่ผมจะคัดให้นะครับ อันนี้คือ ที่ตัดจากแต้มรวมครับก็จะเหลือ ที่สิบ อ่า สิบเอ็ด ชุดนะครับ แบบตรงๆเลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะมีตัวเน้นนะครับ อ่าส่วนที่เป็นสองตัวนะครับสองตัวบนนะครับ ในงวดนี้นะครับก็จะมี คู่ชุดนี้นะครับ ที่มันชนกันหลายๆสูตรเลยนะครับก็จะเป็นห้าแปดนะครับห้าแปด อ่าแล้วก็มี อ่าห้าเก้านะฮะ อ่าตัวที่ผมจะเน้นไว้ให้นะครับ อ่าที่มันชนกันหลายสูตรเลยก็จะเป็นคู่ชุดนี้นะครับห้าแปดครับ อ่าสามตัวก็จะเป็นอ่าหนึ่งห้าแปดนะฮะ สองห้าแปดครับ แค่นี้ครับ อ่าส่วนที่เป็นเลขวิ่งนะครับ อ่าวิ่งบนงวดนี้นะครับ จะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นสองตัวนี้นะครับนั่นก็คือห้าและหกนะครับ ห้า หกนะครับให้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับก็จะมีโอกาสถูกสามตัวบนนั่นเองนะครับให้ติด อ่า ในสองตัวนี้ไว้นะครับ อ่าที่จะต้องมีมานะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับห้าและหกนะครับ ผมมั่นใจครับห้าและหกนะครับจะต้องมีมาครับ ก็จะเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับในงวดนี้นะครับ ก็อ่ะมาคัดนะครับแบบเน้นๆให้ชมกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งห้าแปด สองห้าแปดแค่นี้ครับ ที่มันชนกัน อ่า หลายสูตรเลยครับชนกันหลายสูตรก็จะมีแค่นี้ครับมีอยู่แค่นี้ หรือเราจะเลือกเป็นตัวอ่าตัวอื่นก็ได้นะครับตัวอื่นก็ถือว่าเด่นครับ ก็จะมีสองห้าเก้านะครับ อ่า หนึ่งหกแปดนะครับ อ่าก็มีให้เลือกนะครับ ในส่วนที่เป็นคู่ชุดอื่นครับ ที่เป็นสองตัวนะครับสองตัวบนก็จะมีห้าแปดนะครับที่ผมจะเน้นไว้ให้เลยนะครับเม็ดเดียวครับ อ่านี่ก็ลองจะ หกแปดก็ลองจะห้าแปดนะครับนี่ ก็เด่นทั้งสองคู่นี้ครับ ห้าแปดและหกแปดนะครับ อ่าส่วนเลขปักหลักหน่วยบนก็จะเด่น แปด เก้า เจ็ดนะครับส่วนหลักสิบผมจะอ่าฟันไว้ที่ห้าและหกนะครับก็เห็นไหมครับจะมี ผมจะวางไว้ที่หลักสิบนะครับห้า หกนะครับ แค่นี้ครับ อ่าส่วนหลักร้อยก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับ เด่นหลักร้อยก็จะมีแค่สามเลขนี้ครับหนึ่ง สอง สาม ครับจะมีอยู่ในนี้ครับ ต่อมาครับอ่าที่เป็นชุดสรุปสองตัวล่างนะครับ อ่าเลขล่างงวดนี้นะครับ อ่าก็ผมจะคัดออกมาให้นะครับก็มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับมีสี่ชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสี่ สี่นะ ก็จะได้หก สี่ เจ็ด สี่ และเจ็ด สามนะครับ สี่คู่ชุดนะครับ ที่มันเด่นนะครับเลขล่างนะครับในงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับ อ่าเด่นสุดเลยก็จะเป็นสี่ สี่นะครับเลขเบิ้ลครับงวดนี้นะครับ ที่คิดว่าจะมีมานะครับ สี่ สี่นะครับ อ่าแค่นี้ครับ ก็ผมจะเน้นไว้นะครับเม็ดเดียวครับที่เป็นเลขล่างนะครับ ตามสูตรที่ได้ครับก็มีชนกันหลายสูตรนะครับเลขสี่งวดนี้นะครับ อ่าเลขวิ่งล่างนะครับสำหรับท่านที่จะวิ่งนะครับก็ อ่า ให้ติดอ่าสี่ตัวนี้ไว้ครับจะมีหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดครับ ที่จะต้องมีมานะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในสี่เลขนี้นะครับ จะต้องมีมานะครับ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดนะครับก็จะมีอยู่ในนี้สี่คู่ชุดนะครับก็จะตรงกับที่เป็นเลขเด่นครับ เด่นล่างนะครับแบบสี่ตัวค่อนข้างชัวร์นะครับตัวนี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ อ่า อ่าเราจะตามสูตรที่มันเข้าต่อจากงวดที่แล้วก็ได้นะครับก็จะมีสองสูตรนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งผมลงไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ย้อนไปดูได้นะครับสองสูตรอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชุดที่ผมอ่าเน้นให้นะครับ จากสูตรใหม่นะครับ นี่ครับก็จะมีเลขพวกนี้นะครับ ที่มาชนกันหลายสูตรเลยนะครับ อ่าส่วนที่เป็นเลขวิ่งล่างนะครับก็นะครับ เลือกเอานะครับในสี่ตัวนี้ครับเลือกวิ่งเอานะครับ จะต้องมีมาครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเลขวิ่งครับ ซึ่งเลขวิ่งนี้ครับมันเข้ามาแทบทุกงวดเลยนะครับเลขวิ่งสองตัวนะครับซึ่งจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าก็เลือกพิจารณาเอานะครับชอบสูตรไหนก็เลือกตามสูตรนั้นนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ